ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอน หลักการพีชคณิตบูลีนนะครับซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ นะครับนี่ ซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการลดรูป switching function นะครับในพีชคณิตบูลีน เราใช้ตัวอักษร A B C นะครับ หรือตัวอักษรอื่นๆก็ได้นะครับแทนตัวแปร ค่า2สภาวะคือ0หรือ1นะครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรแต่ละตัวเราใช้เครื่องหมาย ทางเลขคณิตแทนความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนั้นๆนะครับ เครื่องหมายก็คือเครื่องหมาย dot นะครับแทนเครื่องหมาย and นะครับ and gate นะครับ เครื่องหมายบวกแทนเครื่องหมาย or gate และเครื่องหมาย ขีดหรือเครื่องหมายบาร์นะครับ แทนความหมาย ของ not gate นะครับ ซึ่ง สูตรนะครับของ พีชคณิตบูลีนนะครับมี10ข้อนะครับ นี่นะครับ สูตรก็จะมีนี่ครับจำไว้นะครับ ข้อ7แล้วก็ นี่นะครับ8 9 10นะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ จะเป็น นี่นะครับ y เท่ากับ a or A and B and A and A or C นะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเราต้องใส่วงเล็บให้มันก่อนนะครับ และในที่นี้นะครับผมก็จะใส่ตรงนี้ วงเล็บหนึ่ง นี่นะครับ ตรงนี้วงเล็บหนึ่ง แล้วก็ใส่วงเล็บใหญ่ให้มันครับ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนึง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ เราก็หาเลยนะครับตัวแรกที่สร้างตารางความจริงนะครับก็คือ A dot B นะครับ A and B นะครับแล้วก็คูณกัน0 0 and 0ได้0 and 0ได้0 0 1ได้0นะครับ0อันนี้1 and 0ได้0 1 and 0ได้0 1 and 1ได้1นะครับ1 and 1ก็ได้1นะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับก็ เอาก้อนนี้มาครับนี่ ก้อนนี้มา จะเป็น A บวก A dot B นี่นะครับ A บวก A dot B นะครับ เราก็ทำมาเลยนะครับ นี้ ได้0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 ได้1นะครับได้1แล้วก็ได้1ได้1นะครับ ก็เรามาทำก้อนที่2กันเลยครับเราก็เริ่มทำจากในวงเล็บตัวเล็กก่อน a บวก c a บวก c ตัวนี้ได้0ได้1ได้0ได้1นะครับอันนี้ก็ได้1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 นะครับ แล้วก็ทำก้อนใหญ่เลยนะครับก้อนใหญ่ตัวนี้ ทำก้อนใหญ่ก็จะเป็น a dot a บวก c นะครับ a บวก c ตัวนี้นะครับ ก็จะได้0 0 0นี่นะครับ1เอ้ย0นะครับ1 1 1 1นะครับ ก็ ค่าสุดท้ายจะเป็นค่า y นะครับค่า y เอา2ตัวนี้นะครับมาแอนกัน นี่นะครับมาแอนกัน2ตัวนี้0 and 0ได้0 0 and 0ได้0 0 and 0ได้0 0 and 0ได้0นะครับ1 and 1ได้1 1 and 1ได้1 1 and 1 1 and 1ก็ได้1นะครับ ซึ่งตารางความจริงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาลดรูปสมการตัวนี้ครับ เพื่อให้มันดู ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สั้น นะครับ ก็ตั้งนะครับ y เท่ากับ a บวก a dot b a dot a บวก c นะครับ ก็เท่ากับ นี่นะครับ สังเกตดูก้อนนี้นะครับ แล้วก็ก้อนนี้นะครับ มันจะเข้าทฤษฎีของ พีชคณิตบูลีนนะครับในข้อที่ ครับข้อที่ 6นะครับนี่นะครับ ไว้นะครับ ซึ่งในข้อที่6นะครับถ้าเราทำออกมาแล้ว ในก้อนที่1ในก้อนนี้นะครับก้อนที่1อันนี้ก้อนที่2ในก้อนที่1ตัวนี้ซึ่งเมื่อเรา แทนค่าในทฤษฎีบทที่ 6 ของพีชคณิตบูลีนนะครับ ในวงเล็บตัวนี้ ทั้งหมดจะมีค่า เท่ากับ a นะครับ แล้วก็ตัวนี้เชื่อมกันด้วย and แล้วก็ and ไว้นะครับ ในก้อนที่ 2 ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ เท่ากับ a เหมือนกันครับ a ซึ่ง นี่ครับซึ่ง a dot a นะครับ มีค่าเท่ากับ a นี่นะครับ แสดงว่า ใน ไอ สมการข้อนี้นะครับ ในสมการข้อนี้ ถ้าเราลดรูปสมการแล้ว ให้ดูง่ายๆจะเหลือแค่ a นะครับ ซึ่งเราก็ไปเปรียบเทียบใน ตารางความจริงกันครับ ในตารางความจริงดูค่า y ครับ ค่า y จะต้องเท่ากับค่า a ตัวนี้ครับ ที่เราลดรูปออกมา ซึ่งในที่เราลดรูปแล้ว 2 ค่านี้ นี่นะครับ 2 ค่านี้ มันเท่ากันครับ แสดงว่า ทั้งตารางความจริงทั้ง ลดรูปของเราทำถูกครับครับสำหรับ การลดรูปสมการโดยใช้ทฤษฎีพีชคณิตบูลีนนะครับ ผมก็จะ นำมาสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งถ้า หากสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถ เปิดดูใน ช่อง YouTube หรือเปิดหนังสือ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ